รวดเร็ว ชัดเจน รอบด้าน เข้าถึงทุกพื้นที่ กับเรา C K News
เราไปดูการปฏิบัติการทดสอบพลุปรับสภาพอากาศของฝนหลวงกันนะครับ เป็นครั้งแรกในประเทศไทยที่มีการเปิดปฏิบัติการทดสอบพลุปรับสภาพอากาศฝนหลวง โดยกรมฝนหลวงและการบินเกษตรจับมือกับกองทัพอากาศทำวิจัยใช้พลุปรับสภาพอากาศแก้ไขปัญหาภัยแล้งให้กับประชาชน ผู้สื่อข่าวรายงานว่านาวาอากาศโทสุรสิทธิ์วารี หัวหน้าแผนกสองกองโรงงานสรรพวุธสี่ กรมสรรพาวุธทหารอากาศนาวาตรีนรพงษ์เอกหานกมลรองหัวหน้า ทหารอากาศนายปิ่นพงษ์คงชนะรักษาการผู้อำนวยการศูนย์ปฏิบัติการฝนหลวงภาคใต้นางสาวอรุณโรจน์ศรีเจริญโชตินัก วิทยาศาสตร์ชำนาญการพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่กรมฝนหลวงและทหารอากาศได้ร่วมกันปฏิบัติการทดสอบยิงพลุปรับสภาพอากาศขึ้นสู่ท้องฟ้าที่ด้านบนของยอดเขาป่าชุมชนหมู่ที่สองบ้านห้วยใหญ่ตำบลสองพี่น้องอำเภอท่าแซะจังหวัดชุมพร โดยการประสานงานจากสมาชิกสภาเกษตรกรจังหวัดชุมพรอำเภอท่าแซะเขตสาม ได้รับความร่วมมือจากนายปรีชามีสุวรรณนายกอบตสองพี่น้องนายนิยมคล้ายอักษรสอบตหมู่สองนางสาวปุญญิสาบัวเกิดผู้ใหญ่บ้านหมู่สองผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านและคณะกรรมการหมู่บ้านผู้นำชุมชนเป็นอย่างดีการดำเนินงานในวันนี้ชุดปฏิบัติการได้ยิงพลุจำนวน ยี่สิบ ลูกพร้อมกันในเวลา สิบนาฬิกายี่สิบนาทีขึ้นสู่ท้องฟ้าเพื่อให้เมฆรวมตัวกันสามารถดำเนินการได้สำเร็จโดยใช้เครื่องบินกรมฝนหลวงวัดสภาพอากาศก่อนปฏิบัติงานในขณะที่การปฏิบัติงานและหลังปฏิบัติงานเพื่อเก็บความชื้นในอากาศเทียบเคียงกับการใช้แท่นตรวจสภาพอากาศเคลื่อนที่วิเคราะห์อากาศพื้นล่างที่ตั้งอยู่ในหมู่บ้านห่างจากจุดยิงพลุประมาณสามกิโลวิเคราะห์ร่วมกันกับการบินตรวจสภาพอากาศตามหลักวิชาการของกรมฝนหลวงนาวาอากาศโทสุรสิทธิ์วารีหัวหน้าแผนกสองกองโรงงานสรรพวุธสี่กรมสรรพวุธทหารอากาศเปิดเผยว่าวันนี้ได้ยิงพลุดัดแปลงสภาพอากาศทำหน้าที่ส่งสารแคดเมียมคลอไรด์ขึ้นไปบนท้องฟ้าพร้อมกันจำนวน ยี่สิบ ลูกเพื่อความสูง ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย ฟุตจากฐานยิงบนยอดเขาเชื่อว่าผลการวิจัยในครั้งนี้จะสำเร็จได้ซึ่งกองทัพอากาศเกิดความภูมิใจที่ได้ร่วมกับกรมฝนหลวงซึ่งจะแก้ไขปัญหาภัยแล้งให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่ต่างๆได้ด้านนายนพพรสำริดกรมกรรมการป่าชุมชน บ้านห้วยใหญ่เปิดเผยว่าจุดชมวิวบ้านชุมชนป่าบ้านห้วยใหญ่มีความสูง หนึ่ พันห้าสิบสาม ฟุต มีการอนุรักษ์ต้นไม้ใหญ่เอาไว้จำนวนมาก ซึ่งเป็นสถานที่ท่องเที่ยวทางธรรมชาติที่สำคัญ โดยในช่วงเทศกาลต่างๆ จะมีนักท่องเที่ยวขึ้นมากางเต็นท์ชมธรรมชาติและทะเลหมอกในช่วงเช้า มีความชื้นสูง จึงเหมาะที่จะเป็นจุดที่จะทดลองยิงพลุปรับสภาพอากาศ ซึ่งเชื่อว่าโครงการนี้จะมีประโยชน์มากในการแก้ไขปัญหาภัยแล้งของจังหวัดชุมพรและจังหวัดใกล้เคียงอีกด้วย
ในวันนี้นะครับจำนวน ยี่สิบ ลูกนะครับ สังเกตดูสังเกตดูเมฆนะครับ จะวิ่งเข้าหากันเลยนะครับ แล้วก็ท่านผู้นำชุมชนทั้งหลายที่อยู่กับเราก็ได้ดูนะฮะเมฆก็จะวิ่งมีปฏิกิริยาที่เกิดขึ้น มีการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นนะครับ ผลในการทดสอบในวันนี้ ถือว่าประสบผลสำเร็จเป็นที่น่าพอใจครับ ขอบคุณผู้นำท้องที่ผู้นำชุมชน ผู้นำท้องถิ่น ที่ให้ความร่วมมือกับทีมงานวิจัยเป็นอย่างดีครับ ครับแล้วเราก็ยังมั่นใจต่อไปว่าโครงการนี้เป็นประโยชน์ต่อชุมชนสังคมและประเทศชาตินะครับ ในพื้นที่อับฝน ครับ
ชุมชนบ้านห้วยใหญ่ก็ มีความยินดีมากนะครับที่จะได้มาทดลองในพื้นที่ตรงนี้เนื่องจากบ้านเราก็ได้ ดูแลพื้นที่ป่าไว้ประมาณสามร้อยกว่าไร่นะครับ จากการทดลองแล้วครั้งแรกก็มองเห็น ด้วยตาตัวเองนะครับก็ก็ขอบคุณ ทางกองทัพอากาศนะครับและก็ทางฝนหลวงณที่นี้ด้วยครับขอบคุณครับ